สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้ที่ไม่ได้เล่น Free Fire เพราะขี้เกียจเล่นนะ อย่าโกรธกันเลยนะฮะ ขอร้องละ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น map เดี๋ยวขอเลือกก่อน อยู่ไหน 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 อยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อน หนึ่ง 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 นี่ไง เจอ ไม่ใช่ อ่ะ เออ ก็เมื่อกี้แหละ ขอโทษฮะ ใช่ จะมาเล่น map สเก็ตบอร์ด ซึ่งโทรศัพท์ผมมันไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ไปเริ่มเล่นกัน มันก็อย่างนี้นะครับ เพราะโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดี อันนี้ก็สบายๆนะครับ ชิวๆ ซึ่งขอโทษด้วยนะ มันเล่นไม่ได้นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่มีเกมอะไรให้เล่นเลย ขอโทษฮะ เอาเป็น พิมพ์ไม่ได้หรอ เป็นไรวะเนี่ย ฮะ เป็นไรวะ เกมไม่ใช้เน็ต ขอดูอันที่ติดอันดับดีกว่า โซล่าสแมชเลยเหรอเนี่ย ว้าว ทำไม Free Fire อยู่ที่ 5 ไม่ ทำไมได้สูงสุดล่ะ 7 Free Fire อูชอบ Free Fire ไม่ฟรีและยอดนิยม หมวดหมู่ กีฬาแข่งรถ ไม่ แข่งรถสิ แข่งรถฟรี ไม่ฟรียอดนิยม ฟรีอดยอดนิยม นี่ไงรถไบค์เรซซิ่ง มา เรามาลองเล่นกันเลยนะฮะ ว่ามันจะอีพิกแค่ไหน ดูภาพข้างหน้าปกก็น่าจะหัวร้อนสัสๆ อ่ะ มาลองดูหน่อย ขอโทษนะที่พูดคำหยาบ มันเป็นคำที่ไม่ควรพูดนะคะ ที่ผมเป็นมันหลุดปาก ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค เราโหลดเสร็จเราไปเล่นกันเลย มา รอ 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 เบลอ ช้าจังแฮะ โอเค มาละ เดี๋ยวเราจะใช้ด้านนี้นะคะ จำเป็นนะฮะ มาเล่นกัน ถ้าสนใจเกมนี้นะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะชื่อว่า Real Bike Racing ผมจะขอลองเลยไงก็ขอโทษด้วยนะที่ในเกมนี้ นะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะ ชื่อว่า Real Bike Racing นะฮะ ก็นะ ชื่อว่าดีผม ชื่อว่า KAINUY ไม่ไข่นุ้ยเติม S ด้วย ยอดเชียร์ได้ไหมเอ้ยได้ด้วย สตาร์ทเลยเหรอเนี่ย เลี้ยวเร็ว อ่าฮะ นี่ไง ให้กดตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้เนี่ย โหเยอะมาก อุ้ย เริ่มละเริ่มละเดี๋ยวผ่อนความเร็วก่อน ความเร็วก่อน น้ำมันจะหมดไงไม่รู้ โอ้ ก็เลี้ยวง่ายอยู่นะ แค่เดียวเอง ไปเลยไปเลย ยาวยาว ไปเลยไปเลยเอ้ยเดี๋ยวความเร็วเต็ม เดี๋ยวพอตกรอบ ไปเลยไปเลยไปเลยเต็มช่างมัน ชิบอีก ไปเลยไปต่อต่อต่อยาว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  โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ ถึงแล้ว เย่น้อง ทำไมเลทมาบ่อยจัง อยากจะปรับแต่งจัง การตั้งค่า อยากจะปรับแต่งอะ มอเกมไม่ We are together อยากจะปรับแต่งเกมจัง โอเค นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเกม VR ฮะ โอ้ยโอ้โห โอ้โห เกินเกินเกิน แป๊ก นั่นไง เจ็บไหมน่ะถึงกับตายไหมน่ะ เดี๋ยวออกมาเนี่ย โอเคเราไปเล่นแบบจริงจังกันเลยนะ เราจะเล่นในด่าน normal เลยนะ โอ้ขึ้นไปหนึ่งวันหนึ่งเลยเหรอ โอ้หนึ่งเหรียญ เออ ไปไป
ตื่น
มาแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวก็ตื่นคอยดู ไม่นอนหรอก
อย่าทำเป็นรู้ดี
เห็นไหม ดู
ก็เพิ่งเอาหัวถึงหมอนนะใครจะไปหลับได้เลยขนาดนั้น ว่านะเล่นโทรศัพท์อีกนิดนึงดีกว่า
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเย็นจังเลย ไปปั้น ไปปิด ไปปิดนู้นให้หน่อยดิ
ฮะ
ไปปิดอันนู้นให้หน่อย
เป็นไรกัน
ปิด ลำโพง
ลำโพงลำโพง อะไรวะ อ่ะปิดละ แล้วที่ต้องการอ่ะเดี๋ยวมันให้เปลี่ยนตรงนี้เนี่ย เย้ โอ้ยสองแล้ว ตรงๆเลยยาวๆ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 นั่นไงชนกันเลย อยู่ที่สอง อยู่ที่สองอยู่นะ เฮ้ยถึงแล้ว ต้องแซงไม่ได้ต้องแซงไม่ได้
คุณรู้สึกแซงใครได้ดู
มันตามผมไม่ติดเลยเอ้ยไม่ห่างเลย โอ้ยตามมาติดๆเลย เนี่ยดูดิดูแผนที่ได้ดูตรงสนามได้มันตามไม่ติดเลยเอ้ยมันตามไม่ห่างเลย งั้นแล้วก็ที่หนึ่งละกัน โอเคไปต่อ continue ต่อไปก็เป็น เขา7 เหรียญโนแตงไม่เอา แล้วใช้รถสีแดงดีไหมไม่ได้เลย ไม่น่าใช้เลย ไปแล้วไปต่อไปเลย ยาวๆยาว ไปเลยไปเลย ไม่เขาเร็วกันจังวะ โอ้ยชนชนชน เออ เออเดี๋ยวเอาเออดู เอา ออกสนามเฉย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอ เดี๋ยว นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้าแล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ตามไม่ทันคนอื่นเขาแล้วเนี่ย ตามไม่ทันเขาแล้ว โอ้ย ขอโทษนะฮะ ก็ต้องขอจบคลิป แค่เท่านี้เพราะว่าอ่าน9 นาทีแล้ว งั้นก็ขอนะ บ๊ายบาย